BNB เนี่ยนะครับเป็นโทเค็นที่ออกโดยบริษัท Binance นะครับและในปัจจุบันนี้เองนะครับ BNB นะครับก็ติด1ใน3นะครับของเหรียญที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด
Binance Coin หรือว่า BNB เนี่ยนะครับเป็นโทเค็นที่ออกโดยบริษัท Binance นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือเว็บไซต์ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยมีการเปิดตัวผ่าน ICO นะครับที่เป็นการระดมทุนรูปแบบหนึ่งในปี 2017 นะครับและในปัจจุบันนี้เองนะครับ BNB นะครับก็ติด1ใน3นะครับของเหรียญที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับโดยที่ BNB นะครับเป็นเหรียญนะครับที่ใช้ในระบบ Binance เกือบทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับใน Binance Exchange นะครับซื้อโทเค็นใน Binance Launchpad นะครับหรือจะนำไปใช้จ่ายนะครับกับร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เองนะครับมีร้านค้าจำนวนมากนะครับที่รับชำระสินค้านะครับด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งรวมไปถึง BNB ด้วยนั่นเองครับและ BNB นี้นะครับก็เป็น Open Source นะครับที่ทำงานอยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนของ Ethereum ที่เรียกว่า ERC20 นะครับโดยเริ่มแรกนะครับมี BNB เป็นจำนวน 200 ล้าน BNB นะครับและ 1 Ethereum นะครับก็มีค่าเทียบเท่ากับ 2,700 BNB นะครับหรือ 1 Bitcoin นะครับก็จะมีค่าเทียบเท่ากับ 20,000 BNB ครับแต่ว่าภายหลังนะครับ BNB ที่ทำงานอยู่บน ERC20 นะครับก็ถูกเปลี่ยนให้มาทำงานบน BEP2 นะครับที่เป็นระบบบล็อกเชนของ Binance นะครับที่เรียกว่า Binance Chain นะครับและยังสามารถใช้ซื้อขายนะครับในระบบ Binance DEX ได้ด้วยนะครับและ Binance เองนะครับก็มีกระบวนการลบหรือว่าเผาเหรียญทิ้งอย่างถาวรนะครับโดยมีกำหนดเป้าหมายนะครับอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับเพื่อให้ supply น้อยลงนะครับเพราะถ้าหากว่า supply น้อยลงนะครับแต่ว่า demand เท่าเดิมก็จะทำให้ราคาของเหรียญนั้นๆนะครับมีการปรับตัวขึ้นได้นั่นเองนะครับซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเหรียญ BNB ในปัจจุบันนี้นะครับมีความนิยมอย่างมากนะครับและถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการเว็บไซต์ Binance อยู่แล้วนะครับเหรียญ BNB นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณควรมีนะครับเพราะว่ามันนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับในการใช้บริการเว็บไซต์ Binance นะครับและถ้าคุณนะครับชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด